เริ่มเลยนะคะ ในบทนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐาน การดำเนินชีวิต แล้วก็วัฒนธรรมของชุมชนนั่นเอง ซึ่งในหัวข้อนี้เดี๋ยววันนี้ครูปุ้ยจะอธิบายหน้า 218 ก่อน ให้นักเรียนดูหนังสือตามแล้วก็ดูจอไปด้วยนะคะ ก็คือ ในหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งถิ่นปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของคนในชุมชนนั่นเองว่า เวลาเราจะไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ยมันต้องมีปัจจัยอะไรเราบ้างที่เราจะต้องไปเลือกไปอยู่ที่นั้น สภาพแวดล้อมจะต้องเป็นยังไงนั่นเอง จากตรงนี้ นี่มาดูเห็นไหมคะจากในภาพตัวอย่างนี้นะคะนี่วันนี้ครูปุ้ยมีภาพตัวอย่างมาให้ดู ก็คืออันนี้จะเป็นที่อยู่อาศัยที่คน นิยม อยู่กันทำไมคนถึงนิยมไปอยู่ตามพื้นที่นี้นักเรียนสังเกตดูว่าพื้นที่นี้มีหนึ่งก็คือมีแม่น้ำมีป่าไม้แล้วก็มีบ้านเรือนต่างๆและก็มีถนนหนทางที่สะดวกสบายก็คือเวลาเราจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมันต้องหนึ่งแน่นอนว่าต้อง มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเรานั่นเองหนึ่งก็คืออาศัยความสะดวกสองพื้นที่ที่เราไปอยู่นั้นน่ะมีความอุดมสมบูรณ์ไหมนั่นเองนะคะ สามก็คือ เนี่ยที่มีแม่น้ำก็คือ คนในอดีตนะนักเรียนเขานิยมอยู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำเพราะอะไรเพราะว่า ในสมัยก่อนน่ะถนนหนทางมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยมีรถอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยจะนิยมเดินทางทางน้ำก็คือใช้เรือนั่นเองในการเดินทางสองทำไมถึงต้อง อยู่ติดน้ำเพราะว่า พื้นที่ที่อยู่ติดแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมเพราะเมื่อมีความอุดมสมบูรณ์นอกจากเขาได้ไปมาเดินทางสะดวกแล้วยังสามารถแบบ เพาะปลูกเพราะว่าแถวนั้นมันก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ดินดีน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราปลูก พืชผลอะไรอย่างเงี้ยได้นั่นเองนะคะ ต่อไป มาดูว่าเรื่องนี้ ทำไมเราถึงต้องเรียนเรื่องนี้เรื่องนี้ ก็คือเพื่อที่จะ เราจะได้สามารถระบุปัจจัยเพื่อที่จะได้รู้ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีอิทธิพลต่อการตั้งถิ่นฐานได้ก็คือว่าเราจะได้ทราบว่าอ๋อเวลาคนจะไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ไหนเนี่ยจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้างนั่นเองนะคะ มาดู3รูปนี้เนี่ย3รูปนี้ซึ่งครูปุ้ยตอบมาไว้ให้แล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก็คือภาพใดเป็นปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานนั่นเองอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้นี้ว่า ปัจจัยที่เป็นผลต่อการตั้งถิ่นฐานก็คือ 1. ต้องมีความสะดวกสบาย ถนนหนทางสะดวกและก็มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ แต่มีแค่รูปที่2เท่านั้นที่เกี่ยวข้องกับการตั้งถิ่นฐาน อย่างรูปที่1และรูปที่3จะเกี่ยวข้องกับประเพณีและวัฒนธรรมทางศาสนา นะคะ เพราะฉะนั้นรูปที่1กับรูปที่3อ่ะไม่เกี่ยวกับปัจจัยการตั้งถิ่นฐาน ต่อไป นะคะ ต่อไปหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ ก็คือความหมายของปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์หมายความว่าอะไร เราจะได้รู้วันนี้ สองการตั้งถิ่นฐานก็คือปัจจัยการตั้งถิ่นฐานนั่นแหละว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง และสุดท้ายก็คือหัวข้อหนูน้อยคนเก่งก็คือครูปุ้ยจะมีคำถามมาให้ในท้ายชั่วโมงนะคะ ต่อไปและถ้าเวลาเหลือเราก็จะได้สรุป
ครูปุ้ยค่ะ
ค่ะว่ายังไงคะ
ขอไปเข้าห้องน้ำนะคะ
รีบไปแล้วก็รีบกลับมาฟังนะคะ โอเคต่อเลยทีนี้อันนี้คือ4หัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะมาดูหัวข้อที่1ปัจจัยทางภูมิศาสตร์คืออะไร นั่นเองปัจจัยทางภูมิศาสตร์ก็คือปัจจัยของสภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิอากาศและทรัพยากรธรรมชาติก็คือทั้ง3ข้อนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งถิ่นฐานนั่นเองเพราะว่าถ้าสมมติว่าภูมิประเทศ ไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากไปอยู่ใช่ไหมถ้า ที่ไหนที่แบบสภาพอากาศแบบร้อนเกินไปหรือว่าหนาวเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าไปอยู่อย่างเงี้ยเราควรจะเลือกไปอยู่ที่ที่แบบ สภาพอากาศที่พอดีไม่ร้อนหรือว่าไม่หนาวจนเกินไปหรือว่าเป็นสภาพภูมิอากาศที่อบอุ่นนั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อที่3ทรัพยากรธรรมชาติหัวข้อที่3ทรัพยากรธรรมชาติเกี่ยวข้องอะไรกับการที่เราจะเลือก เราจะเลือกไปตั้งถิ่นฐานก็คือ ธรรมชาติดีอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่า ถ้าเกิดพื้นที่ที่มันอุดมสมบูรณ์ใครๆก็อยากไปอยู่นั่นเองเพราะว่านอกจากจะสามารถดำรงชีวิตได้ดีแล้วก็ยังสามารถแบบเพาะปลูกหรือว่าประกอบ อะไรนะเกษตรการเกษตรได้ด้วยนะคะ ทั้ง3ข้อนี้ก็จะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตแล้วก็การประกอบอาชีพของผู้คนที่อยู่ในแถบนั้นๆด้วย นะคะโอเคต่อไป ทีนี้ครูปุ้ยจะมีรูปภาพ6รูป
เสียงอะไรเหรอครับ
อ่ะโอเคค่ะ เมื่อกี้ก็คือครูปุ้ยไม่ อยู่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้มันก็เลยอาจจะมีเสียงอะไรอย่างนี้หน่อย ทีนี้ครูปุ้ยจะมีรูปภาพ6รูปมาให้นักเรียนดู แล้วครูปุ้ยจะจับคู่ให้ดูว่า สภาพทางธรรมชาติกับอาชีพข้อใดที่มันสัมพันธ์กันนั่นเองเนี่ย ดูนะคะ นี่6รูป ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ เห็นไหม
เห็น
ทีนี้ครูปุ้ยขอสุ่มเลขที่แล้วกัน ครูปุ้ยขอสุ่มเลขที่อันนี้ให้เป็นเดี๋ยวขอเขียนหมายเลขก่อนนะ ชึบ อันนี้เป็นหมายเลข1อันนี้เป็นหมายเลข2ต่อไปหมายเลข3อันนี้เป็นหมายเลข4อันนี้หมายเลข5ต่อไปหมายเลข6ทีนี้ครูปุ้ยขอสุ่มเลขที่เอา3/6ก่อนนะ3/6ครูปุ้ยขอสุ่มเลขที่6ค่ะ6ค่ะอยู่ไหมเอ่ยก้องกีดากรคนดีหรือเปล่าคะใช่ไหม คนดีหรือเปล่าครับ
แอร์
คนดี ถ้าคนดีอยู่ครูปุ้ยขอเสียงหน่อยครับ
ไม่มีเสียง
ฮะ ขอเสียงคนดีขอเสียงคนดีค่ะอยู่ไหมคะ
คุณครูคะเลขที่6 3/6ไม่ใช่เลขแอร์บัสเหรอคะ
อ้าวก้องกีดากรคือใครอ่ะก้องกีดากรคือใครอ่ะ
บัสแอร์
แอร์บัสค่ะ
อ้าว จำผิดโอเคอ่ะแอร์บัสอยู่ไหมครับ
บัสอยู่หรือเปล่าแต่บัส
ไอ้บ้านอยู่อยู่บ้าน
บัสเปิด
ไม่ฟั
ไม่เลย
ไฟแอร์บ
งั
ส
เพื่อขอเสียงแอร์บัสคนเดียว เพื่อนเพื่อนเงียบก่อน ถ้าแอร์บัสอยู่ขอเสียงสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ
บัสบอกว่าเอบัสเปิดไมค์ไม่ได้
อ๋อเหรออ๋อเหรออ่ะ
น่าจะเรียนในคอม
โอเค เดี๋ยวนะจุ๊ๆนะคะทุกคนปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะให้เฉพาะครูปุ้ยเรียกชื่อคนที่เรียกชื่อนะ ต่อไปครูปุ้ยขอเลขที่23แล้วกัน23ใครคะปายใช่ไหมปายหรือเปล่า ขอเสียงสวัสดีค่ะ ไปสวัสดีค่ะ อ้าว ไปโอ้ไปน่าจะไปเข้าห้องน้ำนะ อ่ะงั้น ใครจะตอบใครจะตอบขอคนหนึ่ง ใครจะตอบ ว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยคู่กับหมายเลขอะไรใครจะตอบครูปุ้ย
ผมขอ
ใครคะอาโนใช่ไหมอาโนใช่ไหม
ใช่ครับ
อาโนแล้วกันเนาะข้อแรก ข้อที่หนึ่งเป็นรูปอะไรครับอาโน
ทะเลครับ
เป็นรูปทะเลแล้วครูปุ้ยถามอันนี้ก็คือสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติถ้าสมมุติว่าสภาพแวดล้อมเราเป็นเหมือนข้อหนึ่งเนี้ยอาชีพของคนที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมเนี้ยจะตรงกับหมายเลขใดครับผม หมายเลขอะไรครับอาโน ถ้าคนอยู่
หมายเลขห้า
หมายเลขห้าใช่หรือเปล่าอ่ะอาโนตอบว่าหมายเลขหนึ่ง่
ใช
คู่กับหมายเลขห้าเพราะอะไรครับอาโนเหตุผลอาโนคืออะไร เพราะว่ายังไง
พูดมันเหมือนกัน
<laughs> โอเคถูกต้องนะคะ
เป็นทะเลเหมือนกัน
หนูรู้ค่ะ
โอเค ครับเดี๋ยวครูปุ้ยขออธิบายก่อนนะคะโอเคอาโนปิดไมค์ได้เลยครับ thank you
โอเคครับ
ครับ มาดูก็คือหมายเลขหนึ่งนะคะสภาพแวดล้อมก็คือสภาพ ของทะเลใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่ประกอบอาชีพที่อยู่ติดทะเล ก็คือหมายเลขห้าเขาทำอะไรก็คือทำอาจจะเป็นรีสอร์ทที่พักหรือว่าโรงแรมอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็คืออาชีพในปัจจุบันส่วนมากแต่ว่าในอดีตนะคะในอดีตถ้าสมมติว่าคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบในข้อหนึ่งเนี้ยส่วนมากเขาก็จะทำแบบ อาชีพแบบประมงอะไรอย่างเงี้ยทำเกี่ยวกับ สัตว์ทะเลอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นการเพาะเลี้ยงสัตว์ทะเลอะไรแบบเนี้ยนะคะ
คุณปุ้ยคะจะเรียนอีกนานไหมคะเพราะว่าแบตหนูเหลือ7%นะคะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ข
อ่ะ
อตอบต่อไป
ต่อไป ต่อไปข้อที่สองไหนใครจะตอบข้อที่สองว่าคู่กับข้อไหน
หนู
อ่ะ
รู้ค่ะเอวาค่ะ
คน อ่ะเอวา
แก้วค่ะต้นแก้ว
ชื่อเอวา มาก่อนนะคะก็คือเอวาขอก่อน
ต้นจริง
อ่ะขอเสียงเอวาหน่อยค่ะ ฮัลโหลขอเสียงฮัลโหลหน่อยเร็ว
ฮัลโหล
<laughs> โอเค อ่ะเอวาขาข้อที่สองเป็นภาพอะไรคะ
ข้อที่สอง
เป็นภาพอะไรคะ
ข้อที่สอง
เขาทำอะไรเขาทำอะไร
คู่กับ
ขอคนต่อไป
ปลูกผักค่ะ
ปลูกผักหรือว่าทำไร่ใช่ไหม เอวาคิดว่าอันนี้ก็คือเป็นอาชีพใช่ไหมคะอาชีพข้อ2จะคู่กับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติข้อใด ข้อไหน
ข้อสามค่ะ
ข้อ3เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงเลือกข้อ3คะ
เพราะว่าอยู่ดอยหนูเห็นเขาสร้างบ้านแบบนี้ค่ะ
เยี่ยมเลยโอเค thank you ค่ะปิดไมค์ได้เลย
ขอตอบต่อไปหนูขอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หนูค่ะ หนู
ค่ะ
แก
จูก่อ้นทุกคนจูก่อน
ว หนูค่ะ หนู
ครูปุ้ยขออธิบายก่อนนะคะ ก็คือข้อ2คู่กับข้อ3ก็คือข้อ2เป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมของข้อ3ข้อ3จากที่เอวาบอกครูปุ้ยเมื่อกี้ว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่แบบมีภูเขาอะไรแบบนี้แสดงว่าอากาศเนี่ยเห็นไหมเห็นหมอกไหมแสดงว่าอากาศเนี่ย ก็อาจจะอยู่ในดอยหรือว่าอยู่ในภูเขาอะไรเงี้ยสภาพอากาศก็อาจจะเย็นเพราะฉะนั้นการทำไร่หรือว่าทำสวนที่เหมาะกับสภาพแวดล้อมตามข้อ3ก็คือ การปลูกผักหรือว่าปลูกพืชผลของเมืองหนาวนั่นเองจากในรูปนี้ก็คือเขาปลูกสตรอเบอรี่อยู่นะคะเห็นไหม การปลูกของเขาเห็นไหมก็คือเขาจะเป็น เขาปลูกในภูเขาหรือว่าในดอยเพราะฉะนั้นการปลูกไร่หรือว่าปลูกสวนนะก็จะปลูกแบบเป็นไร่แบบ เป็นชั้นๆนะคะเหมือนเป็นขั้นบันไดนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือ ข้อ2คู่กับข้อ3นั่นเองต่อไปทีนี้ต่อไป คู่สุดท้าย <laughs> คู่สุดท้ายก็คือเดี๋ยวครูปุ้ยเฉลยเลยแล้วกันเพราะว่ามันเหลือคู่สุดท้ายเนาะเดี๋ยวนักเรียนคนอื่นค่อยตอบข้อต่อไปนะ ก็คือข้อ4คู่กับข้อ5คู่กับข้อ6นั่นเอง ข้อ4เป็นอาชีพเกษตรกรรมคู่กับข้อ6ก็คือว่าเวลาเราจะปลูกหรือว่าทำสวนทำไร่ปลูกข้าวปลูก พืชอะไรต่างๆเนี่ย1สภาพแวดล้อมต้องอุดมสมบูรณ์นั่นเองเพราะถ้าเกิดสภาพแวดล้อมไม่อุดมสมบูรณ์เราก็ไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้นะคะ อ่ะโอเคทีนี้เสร็จแล้วทีนี้ไปต่อไปเลยค่ะ ต่อไป จึ๊บ ต่อไปนี่ไง อย่างที่เรา คุยกันก่อนหน้านั้นว่าการตั้งถิ่นฐานจะต้องอาศัยปัจจัยอะไรบ้างหนึ่งสภาพภูมิประเทศ สภาพภูมิประเทศนั้นต้องเป็นอย่างไรนะคะต้องเป็นอย่างไร ก็คือต้องเป็นที่ราบใกล้แม่น้ำใกล้แหล่งน้ำเพราะอะไรทำไมถึงต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำเพราะว่ามันจะมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองอุดมสมบูรณ์แล้วอยู่ก็ได้แล้วก็สามารถเพาะปลูกก็ได้ นั่นเองเพาะปลูกอะไรก็ได้เพราะว่า ดินดีน้ำดีนั่นเองต่อไปก็คือ เป็นเส้นทางคมนาคมที่สะดวกก็คือสามารถเดินทางได้สะดวกด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยข้อที่1ก็คือเกี่ยวข้องกับสภาพภูมิประเทศ ต่อไปปัจจัยข้อที่2อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างก่อนเนาะเป็นตัวอย่างระหว่างสองภาพนี้ สองภาพนี้ ใครคิดว่า สองภาพนี้ คนเราเนี่ยจะเลือกอยู่ สภาพแวดล้อม ตามข้อใด ข้อไหนที่คนจะเลือกอยู่มากที่สุด
ข้อสองค่ะ
หนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสอง
สองค่ะสองค่ะ
ข้อสองค่ะ
ข้อสองครับ
โอเคถูกต้องเพราะอะไรเอ่ยทำไมคนถึงเลือกอยู่ข้อสองเพราะอะไร
เพราะมีบ้านเรือนบ้านช่อง
มีบ้านเรือนแล้วก็มีอะไรอีกพื้นที่ที่อยู่เป็นยังไงเนี่ย
มีแหล่งแม่น้ำ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
มีแหล่งแม่น้ำแล้วมีอะไรอีกคะ มีอะไร
มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
เยี่ยมเลยอ่ะ
มีความอุดมสมบูรณ์
มี
อีกข้อหนึ่ง
ค่ะ
อาหาร
มีความอุดมสมบูรณ์มีอาหารสามารถเพาะปลูกอะไรได้ดีแล้วมีอะไรอีกนี่มีอะไรอีกนี่
ข้าว
สามารถทำอะไรได้สะดวกนี่
สามารถคมนาคมได้สะดวกค่ะ
ขายของถนน เรือค่ะ
เยี่ยมเลย ก็คือ
คือไม่สะดวก
คมนาคมได้สะดวกหรือว่าเดินทางได้สะดวกนั่นเองเยี่ยมมากโอเคแสดงว่าตั้งใจฟังนะคะ ต่อไปปัจจัยข้อที่สอง อันนี้ครูปุ้ยขอข้ามไปก่อนนะ ปัจจัยข้อที่สองก็คือ
ว้าว
ปัจจัยของสภาพภูมิอากาศอย่างที่ครูปุ้ยได้ยกตัวอย่างไปตอนแรกว่าสภาพภูมิอากาศที่เราจะเลือกไปอยู่กันเนี่ยจะต้องเป็น ที่ที่มีอากาศที่เหมาะสม เหมาะสมในที่นี้คืออะไรที่นั้นต้องไม่ร้อนหรือไม่หนาวเกินไป ก็คือ
คุณครูทำอะไรคะ
ไม่ร้อนหรือว่าไม่หนาวเกินไปนั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าสมมุติว่าภูมิอากาศถ้าเกิดมันรุนแรงเกินไปหรือว่า ร้อนมากไปหนาวมากไปก็อาจจะทำให้มนุษย์เราปรับตัวได้ลำบากเมื่อปรับตัวได้ลำบากก็อาจจะทำให้เกิดการเจ็บป่วยหรือว่า เสียชีวิตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือปัจจัยข้อที่2ทบทวนปัจจัยการตั้งถิ่นฐานข้อแรกก็คือสภาพอะไรสภาพอะไรต้องอุดมสมบูรณ์สภาพอะไร
สภาพอากาศค่ะ
ไม่อันแรกอะอันแรกแวดอะไรสภาพแวด
ค่ะ แวดล้อม
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อม
ข้อสองลักษณะ ภูมิ
ภูมิอากาศ
โอเคเราได้สองข้อแล้วนะเราได้สองข้อแล้วนะก็คือสภาพแวดล้อม กับ
แล้วก็ภูมิอากาศ
ลักษณะภูมิอากาศต่อไป ปัจจัยข้อที่สามก็คือปัจจัยของทรัพยากรธรรมชาติ
การตั้งถิ่นฐาน
ก็คือปัจจัยของทรัพยากรธรรมชาติก็คือจะต้องประกอบไปด้วยทรัพยากรน้ำ
ดิ
ทรัพยากรดิน
นป่าไม
และทรัพยากรป่าไม้
้ ครับเอวาบอ
ป่าไม้
ทั้ง
กว่าแบตเหลือ 5%
เกี่ยวข้ องอะไรกับสามทรัพยากรนี้ก็คือ อย่างที่บอกว่าทุกอย่างต้องอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมเพราะว่านอกจากเราจะไป
คุณครูค่ะเสียงอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวครูปุ้ยขอปิดไมค์ ละกันเนาะพอจะถาม
คือของเอวา
โอเค ก็คือเวลา มันจะต้องเกี่ยวข้องกับสามทรัพยากรนี้ทั้งน้ำดินแล้วก็ป่าไม้ก็คือทุกอย่างต้องอุดมสมบูรณ์เพราะว่านอกจากเราไปเลือกตั้งถิ่นฐานเราไปเลือกที่อยู่อยู่ตรงนั้นแล้วเรายังจะต้องดำรงชีวิต อยู่ตรงนั้นเนี่ยไปอีกนานเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปเลือกอยู่ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยเราต้องคิดก่อนนะคะว่าตรงนี้มันดีอย่างเงี้ย นอกจากทุกอย่างจะต้องดีแล้วหรือว่าอุดมสมบูรณ์แล้วต้องมีความปลอดภัยด้วยนะอย่าลืมต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยเพราะว่าถ้าสมมติว่าที่ไหน โจรเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรไปอยู่ไม่น่าไปอยู่นะคะ ต้องดูสภาพแวดล้อมอย่างอื่นผสมไปด้วย มาดูทรัพยากรน้ำคือยังไงก็คือเราสามารถบริโภคและอุปโภคได้ก็คือบริโภคก็คือสามารถกินได้อุปโภคก็คือใช้ได้ใช้ทำอะไร ใช้ ก็คือสามารถใช้เพาะปลูกได้หรือสามารถใช้ในการขนส่งสินค้าหรือว่าในการเดินทางการคมนาคมได้นั่นเองอันนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับทรัพยากรน้ำ ต่อไป ทรัพยากรดินทีนี้ ทรัพยากรดินก็คือถ้าดินดีเราก็สามารถเพาะปลูกผลผลิต ทำให้เรามีผลผลิตทางการเกษตรได้นั่นเอง นะคะ ต่อไปทรัพยากรสุดท้ายก็คือทรัพยากรของป่าไม้ก็คือเราสามารถนำไม้เนี่ย มาใช้ประโยชน์ได้ยังไงก็คือสามารถนำมาสร้างบ้านเรือนเห็นไหมตามรูปนี้ก็คือคนในอดีตใน อดีตเนี่ยคนจะ นิยมสร้างบ้านด้วยไม้นั่นเองแล้วก็จะนิยมสร้างบ้านแบบ คือบ้านเขาอยู่ริมแม่น้ำเขาต้องสร้างบ้านแบบให้เขาเรียกว่าอะไรอะ มีใต้ถุนมีใต้ถุนก็คือเป็นบ้านเหมือนสมัยก่อนนั่นเอง เพราะว่าหนึ่งก็คือป้องกันน้ำท่วม สองเพื่อใช้ประโยชน์ใต้ถุน เพราะว่าคนในอดีตชอบทำกิจกรรมที่อยู่ใต้ถุนบ้าน อย่างเช่นทำกับข้าวหรือว่านั่งประชุมนั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนั่งทานข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือทำกิจกรรมในครอบครัวด้วยกัน นะ นอกจากจะนำไม้มาสร้างบ้านเรือนแล้ว ยังสามารถเอาไม้อะไรอย่างเงี้ย เป็นเชื้อเพลิงในการจุด ในการประกอบอาหารได้ด้วย สมมุติว่าถ้าเกิดบ้านใครยังใช้แบบเตาถ่านอย่างเงี้ยนักเรียนก็อาจจะมองเห็นอาจจะเห็นภาพก็คือเขาจะใช้แบบ เศษไม้อะไรเงี้ยเป็นชนวนให้มันเกิด ไฟ ได้นะคะ